อิตาลีที่ผ่านมาบินถูกจริงไม่จกตาเพราะจองกับ Gother ที่ได้ราคาโคตรดี คือเราใส่โค้ดนี้ลดได้หลายพัน แนะนำก๊อปปี้ไปใช้ได้เลยทุกคน เราก็เลยเหลือเงินไปเที่ยวเยอะ ทริปนี้เราไปทั้งโรม เวนิส มิลานคือเก็บครบเวอร์ สถานที่สำคัญที่คนไปอิตาลีเราต้องเช็คอิน ปอนกับเพื่อนไปมาหมดแล้วค่ะ แต่ทริปนี้คือต้องให้เรือกอนโดล่าที่เวนิสเป็นที่หนึ่งเลย เพราะใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากมา แล้วบรรยากาศมันก็โรแมนติกเหมือนหนังที่เคยดูจริงๆ นี่ขนาดมากับเพื่อนนะ ถ้ามากับคนรักจะขนาดไหน ได้ขึ้นเรือกอนโดล่าชมวิวดูเมืองที่เวนิสเนี่ยแหละ คุณได้มาถึงอิตาลีของจริงแล้ว ซึ่งจองตามปอนได้เลยแค่เข้าไปที่ www.gother.com จากนั้นเลือกที่จองตั๋วเครื่องบิน เลือกที่เที่ยวได้เลยว่าอยากไปที่ไหน เราเลือกอิตาลี จากนั้นหน้าชำระเงิน ใส่โค้ด getaway 10F ลดไปหลายพันคือคุ้มมาก จริงๆ ลดสูงสุด 5,000 บาท คือยิ่งจองเยอะยิ่งคุ้ม ทริปนี้ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวชมเมือง ขึ้นเรือลงรถไฟเที่ยวในอิตาลี Gother เขามีบริการให้เลือกครบจบ การเดินทางสะดวกมากๆ ได้เที่ยวทุกมุมที่อยากไปจริงๆ จองผ่าน Gother คือราคาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน ที่พักรถเช่าและกิจกรรมต่างๆ คือเราไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งรู้จัก ที่สำคัญมีบริการช่วยเหลือ ถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เขาก็ตอบเป็นภาษาไทยด้วย ไม่ต้องกลัวจะมีปัญหาภาษา ก็คือถ้าใครอยากไปเที่ยวแบบราคาดีมีส่วนลดเยอะๆแบบนี้อย่าลืมจองผ่าน Gother นะคะ จองง่ายสะดวกและประหยัดไปได้เยอะ อย่าลืมใช้โค้ด getaway 10F ลดสูงสุด 5,000 เลยนะ ได้ถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้ แต่เขาไม่ได้กำหนดระยะเวลาเดินทางนะ ดีขนาดนี้จองแล้วไปเที่ยวให้สนุกกัน ลุยเลยทุกคน